สวัสดีครับ ถ้าชื่อผิดนะครับ ข้อมูลผิดแก้ยังไงดีนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ แฟร์ดี อยู่นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะ มาที่ แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค หรือเข้าเว็บ แฟร์ดี หรือว่าแอป แฟร์ดี ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าจาก แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ คลิกสมัครสมาชิกฟรี ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเข้าที่ faird.co.th นะครับ เขาก็จะให้ทำการล็อกอินเนาะ ตรงนี้ของผมทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาในส่วนของตัวโปรไฟล์นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดส่วนตัวนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำการแก้ไขได้นะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ของผมเนี่ยตัวไม้หันอากาศหายไปนะครับ ผมก็ทำการกดเพิ่มไปเลยนะครับ แบบนี้นะ อุ้ยผิด <laughs> ใส่ตัวนี้ไปนะครับ ใส่ ไม่ใช่ไม้หันอากาศสิ อะไรเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้วนะ ออกกาลันกาลัน <laughs> ใส่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย ตอนนี้มันไม่มีอยู่เนาะ ตอนนี้ผมแก้ไปแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับ อ้อ ใส่อีเมลด้วยนะ โอเค แบบนี้นะครับ ก็กดบันทึกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดกลับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวการันกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ข้อมูลผิดนะครับ เบอร์โทรผิดอะไรเงี้ย ก็สามารถแก้ไข ชื่อผิด ข้อมูลผิดนะครับ ก็สามารถแก้ไขเบื้องต้นแบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ให้ทักมานะครับ หรือว่าติดต่อผู้ดูแลนะครับ หรือว่าถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจสมัครนะครับ ต้องการเป็นตัวแทนขายพรบประกันภัยรถยนต์นะ ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ บ๊ายบาย